นี่นะครับเราก็จะมาทดสอบตัว D-Link COVR หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ Series ที่เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับกับตัว iPhone สิบสอง นั่นเองนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบ Speed Test กันนะครับ แอปที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นตัว nPerf นะครับในการทดสอบ Speed Test วันนี้นั่นเอง อ่า จากวิดีโอนะครับตอนนี้เห็นได้ว่าตัว COVR หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยสามารถ ให้ความเร็ว Wi-Fi กับตัว iPhone สิบสอง Pro Max ได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมกเลยนะครับสำหรับขาดาวน์โหลดแล้วก็ขาอัปโหลดอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง เมกะบิตเลยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจตัว COVR หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็สามารถ ติดต่อเข้ามาถามแอดมินได้เลยนะครับที่ inbox Facebook D-Link Thailand หรือว่า Line at D-Link Thailand นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับตัว D-Link COVR หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ Series เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้รองรับการใช้งานการเข้ารหัส Wi-Fi แบบ ดับเบิลยู พี เอ สาม ด้วยนั่นเองนะครับก็จะไม่ทำให้ตัว iOS สิบสี่ นั้นขึ้นแจ้งเตือนว่า Weak Security อีกอีกด้วยนั่นเองนะครับโอเคใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ D-Link Thailand นะครับ